เอาล่ะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Marked a location.
วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ มากอะไรเพื่อน มีคนด้วยแฮะฝั่งโน้นอ่ะ เอาปืนก่อน นั่นไง รอแป๊บเพื่อน นี่ไง ได้แล้ว
Watch out!
โอ้โห ยิงเพื่อนเราตายเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะไง Nope. โอ้ย เกือบตาย เรานะ <laughs> นี่ไง มาแล้ว หน้าเรา เรียบร้อย นี่ไง ห้าวไงเราอะ วิ่งก่อน กระสุนก็ไม่มีนะ โอ้ อืม
Watch out!
โอ้ย โอ้ เกือบตายอีกแล้ว มาไหมนี่ นั่นไง ได้ยินเสียง อยู่ข้างบนคนหนึ่งนะ อืม ยังไงดี รอให้เขาเข้ามาใกล้ๆก่อนดีกว่านะ นี่ไง โอ้ย ตกใจ เพื่อนเรานี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง เรียบร้อย มาอีกไหม นี่ไง ข้างหน้าเรานะ นี่ไง มาแล้ว ไปเลยนะ เรียบร้อย มีอีกป่ะเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะ
Marked a location.
อ๋อ มีอีกเหรอเพื่อน อ๋อ ไม่ใช่นะ น่าจะหมดแล้วล่ะ อืม เรียบร้อยเพื่อนเราโดนนะ อยู่ไหนอะเพื่อน อืม นั่นไง รถอยู่ฝั่งโน้นนะ
I need consumables.
มีกี่คนเนี่ย อืม นี่ไง ยิงบอท ขอให้บอก <laughs> เพื่อนเห็นอ่ะเพื่อน ไหนอ่ะ อืม อืม คนเมื่อกี้หนีมาบ้านนี้แล้วนะ ไหนนะ นั่นไง โอ้ย อยู่ข้างบน ข้างล่างนี่บอทนะ นั่นไง มาแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนละ โอ้ นู่นไง โอ้ วิ่งรอบเลยอะ ไปไหนเพื่อน อ๋อ เรียบร้อย ให้เพื่อนอีกแล้ว อ
Marked a location.
ื ม ไหนเพื่อน นั่นเหรอ เอ เฮ้ย นั่นไง ยินเสียงข้างบนนะ ไม่โดนเลย โดนโดนโดน โอ้ย ข้างนอกก็มี ข้างนอกก็มีเพื่อน แอบก่อน แอบก่อน โอ้ นู่นไง อยู่หน้าแล้วนะ นั่นไง ออกมาแล้ว นี่ไง สายซุ่มเหรอเพื่อน เรียบร้อย อืม ไงดี ชุบไหมเนี่ย ซ้ำเลยนะ อยู่ข้างบนนะ นั่นไง ลงมาแล้วนะ นะ อ้าว ได้เพื่อนแกโธ่ โอ้ย โอ้ย อย่ายิง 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 ยังไง การมันเพื่อน เรียบร้อย โอ้โห เกือบไปแล้ว อืม มีคนปะเนี่ย เอ๊ะ ไม่มีคนนะ เออ อืม อยู่ไหนนะ airdrop มีคนไม่ว่า นั่นไงมีรถจอดนะโอ้มี คนด้วย
Enemies ahead!
ไงดี เฮ้ยบังอีกแล้ว นั่นไง เราขึ้นรถนะ เรียบร้อยเอ้ย ไม่ล่วง อีกนัด นี่ไง เป็นไงโหดป่ะ นี่ ไม่ตายอีก อ้าวเรียบร้อยแล้ว อืม เพื่อนอยู่ไหนอะ อีกคนป่ะเนี่ย ข้างหลังเรา อืม เอารถไปดีกว่านะ เล่นในวง
Watch out!
ก่อนเพื่อน เล่นบนนี้ได้เปรียบนะ เห็นข้างล่างหมดเลยอะ รถแป๊บ
Watch out!
ไหนเพื่อนอ๋อสโมคขึ้นแล้ว เล่นบนนี้แหละนะได้เปรียบ หาที่เล่นดีก็ชนะได้นะไม่จำเป็นต้องเล่นเก่ง
Okay.
ไง รออย่างเดียว เรามีรถด้วย อืม ไม่เห็นแฮะ นั่นไงมีคนวิ่งอยู่หน้าฝั่งนี้ เห็นละ ไม่โดนแฮะ จุกจุกจุกนี่ไงหนึ่งนัดไม่ล่วง โอ้ยเพื่อนเขา ดีเขาไม่ยิงเรานะ
Enemies ahead!
อยู่นี่เพื่อน นอนดีกว่า ปาไปหลังต้นไม้ดูนะเผื่อมี เฮ้ยนั่นไง ไม่ทันสโมคขึ้นแล้วหลังต้นไม้ มาปะเนี่ย นั่นไงสองตัว เขาไม่เห็นเราอีกนะ ไม่โดนแฮะ นั่นไง เรียบร้อยน็อกหนึ่ง นั่นไงอีกคนหนึ่งอยู่นั่น เอ๊ะไม่โดนได้ไง เรียบร้อย
Watch out!
มีกับเพื่อน เหลือกี่คนแล้วเนี่ย เหลือสามคนแล้วนะ เก็บของเลย ฮึบ ไปเล่นในวงดีกว่านะ หาที่ได้เปรียบเล่น
Head to the safe zone.
Help!
แต่วงฟ้าก็บีบแล้วไปเพื่อน อืม เล่นตรงนี้แหละ อยู่ข้างบนได้เปรียบ อืม เฮ้ย มีคนปาระเบิดนะข้างหลังเรา หลังต้นไม้หรือเปล่า อ้าวเรียบร้อย โอเค เหลือคนเดียวละ อยู่ไหนนะสโมกนั่นหรือเปล่า ยิงดูนะหลังต้นไม้ อืม ฝั่งนี้หรือเปล่านะ นั่นไง ขาโผล่
Enemies ahead!
ยิงขาขาดเลย นั่นไง นิ่งๆหน่อยเพื่อน หนึ่งนัด อีกนัดหนึ่ง ไปเล่นต้นไม้นี้ดีกว่านะ นั่นไง เรียบร้อย อ้าว ได้เพื่อนเฉย อืม เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับ บาย